สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับก็มาพูดคุยเรื่องราววงการฟุตบอลกันเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบ มีนาคมนะครับก็ท่านใดที่ตามกันอยู่แล้วครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดแชร์ channel ให้ด้วยครับหรือท่านใดที่เพิ่งแวะเวียนกันมาครั้งแรกนะครับก็ฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ กำลังเฟี้ยวครับก็เมื่อวานนี้นะครับโรม่าก็ รวมถึง ยูเวนตุสครับแต่ที่บอกไปว่าชนะแน่ครับแล้วก็สุดท้ายได้แค่ลูกเดียวแต่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งไม่ไม่เสียไม่หาย แล้วก็รวมถึง เอ่ออาร์เซนอลครับก็โอเคว่าฟอร์มไม่ดีนักนะครับแต่ถ้าเกิดดูตามความน่าจะเป็นก็ถือว่า หายไปข้างหนึ่งเนาะเอออารมณ์เหมือน ซื้อ ซื้อจักรยานแล้วแฮนด์มันหายไปข้างหนึ่งไม่เป็นไรส่วนแมนยูก็ แจ่มนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าผลประกอบการไม่ขี้เหร่วันนี้มาพูดถึงเกม Friday Night นะครับซึ่งจริงๆมันมีฟุตบอลไทยด้วยนะครับเป็น เป็นเกมบอลไทยที่เตะเตะกันเตะกันเร็วอะครับแต่ก็ผมไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับก็ โฟกัสกันที่บอลยุโรปละกันนะครับบอลไทยเนี่ยมันมี มีที่เตะกันช่วงหัวค่ำนะครับเป็นเกมของสุโขทัยนะครับเจอกับนครราชสีมามันเตะทุ่มหนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่าคู่นี้ไม่เป็นไรดีกว่าเพราะว่าผมอัดคลิปนี้ก็ประมาณ สี่ ห้าโมงแล้วมันค่อนข้างจะเริ่มเริ่มค่ำแล้วก็อาจจะไม่ทันคลิปนี้ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวพูดถึงโฟกัสหลักๆกันนะครับที่ฟุตบอลยุโรปวันนี้มี เยอรมันกับสเปนนะครับที่ น่าพูดถึงรวมถึงอิตาลีด้วยก็มีอย่างละคู่เนาะก็พูดแบบคร่าวๆกันกันละกันครับก็พูดที่คู่แรกคือโคโลนกับโบคุมคือโคโลนกับโบคุมเนี่ย ถ้าเกิดเอาตามฟอร์มในตารางคะแนนก็ต้องบอกว่าแย่พอกันนะครับไม่ค่อยดีทั้งคู่แต่โบคุมนี่หนักกว่าคือ แย่มากครับผลงานที่ผ่านมาแพ้เยอะมากๆเลย คือแบบจากทั้งทุกจากประมาณยี่สิบกว่าเกมแม่งแพ้ไปเกินครึ่งอ่ะคือแบบฟอร์มไม่ดีก็คิดว่าคงต้องต้องกลับไปเริ่มใหม่ในในบุนเดสลีกาเบนะครับซึ่งก็ดูแล้วงานนี้โคโลนครับที่กำลังแย่อยู่ถ้าเกิดต้องการจุดเปลี่ยนต้องการ การจะ กลับมาสู่ฟอร์มผมว่าเกมนี้แหละเป็นการเรียกความมั่นใจผมเชียร์โคโลนครับโอเคว่าความเป็นไปได้มันดูจะ เหนื่อยหน่อยนะครับกับการต้องการอีกหนึ่งลูกถ้าเกิดว่าเชียร์ประตูแรกในบ้านมาแล้วเนี่ยต้องการอีกหนึ่งประตูเพื่อจะอร่อยเหาะเงาะใหญ่ไข่แดงเนี่ยผมว่ามันก็คงจะเป็นงานยากหน่อยผมเชื่อว่า หนึ่งลูกของของโคโลนเนี่ยมาแน่นะครับส่วนลูกสองจะมาไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ผมเชียร์ ละกันกับโคโลนถ้าเกิดใครมีช่องทางการชมการถ่ายทอดสดก็จะได้ไม่ง่วงนะครับส่วน อีกสองคู่ครับเป็นคาดิสกับเกตาเฟ่เป็นทีมในโซนท้ายตารางพบกันคาดิสเนี่ยสามวันดีสี่วันไข้นะครับผมว่าเกมนี้ผมเชียร์เกตาเฟ่ดีกว่าน่าจะสนุกกว่าในการหนีจากโซนอันตรายคือทั้งคาดิสทั้งเกตาเฟ่รวมถึงเซบีย่านะครับอยู่ในโซนเดียวกันแต้มใกล้กันสุ่มเสี่ยงพอกันแต่เซบีย่าเนี่ย กำลังมีลุ้นจะเป็นแชมป์ยูโรปาลีกนะครับเป็นแชมป์มาแล้วหกสมัย แต่สถานการณ์ในลีก กำลังจะตกชั้นนะครับก็คงจะเป็นเรื่องแปลกถ้าเกิดว่าทีมแชมป์ยูโรปาลีกที่ปีหน้าไป ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ตกชั้นในปีนี้และต้องไปเล่นใน เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาเคยเอ้ยที่ผ่านมาก็เคยมีทีมที่เล่นในระดับยุโรปบอลทั่วยุโรปอ่ะแต่ต้องมาเล่นใน ในลีกพระรองก็คือเดอะ เอ่อเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็มีนะครับที่ผ่านมาก็เคยมีถ้าผมจำไม่ผิด ใช่วีแกนป่ะไม่แน่ใจหรือว่าสักทีมอะผมลืมไปแล้วแต่ก็มีเคยมีครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเซบีย่าก็เดี๋ยวดูว่าเกมนี้ออกมาเป็นอย่างไรผมเชียร์เกตาเฟ่ครับส่วนอินเตอร์มิลานครับพบกับเอ่อสเปเซียสเปเซียก็จมก้นบ๊วยเลยนะครับอยู่โซนท้ายตารางเหมือนกันนะครับซึ่งผมว่าเกมนี้นะฮะผมก็ขอโฟกัสไปที่อินเตอร์มิลานละกันอินเตอร์ถ้าเกิดยังอยากหวังการเป็นแชมป์การคว้าสกูเดโต้จำเป็นต้องเก็บสามแต้มไล่นาโปลีก่อนผมว่าเกมนี้ไม่น่าพลาดน่าจะยิงได้เยอะนะครับความน่าจะเป็นความเป็นไปได้การกินข้าวให้อร่อยมื้อเย็นดินเนอร์คืนนี้ต้องกิน ให้ถึงสองชามนะครับคือกินก๋วยเตี๋ยวเรือสองชามเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมากินลอดช่องสิงคโปร์ต่ออีกหนึ่งชามถึงจะอิ่มอร่อยครับผมว่าอ่ะวัดไปครับก็ผมเชื่อว่าอินเตอร์น่าจะได้กินลอดช่องในเกมนี้นะครับอ่ะประมาณนี้สามคู่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องไกลสตอรี่ครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่พรุ่งนี้เยอะเลยครับเดี๋ยวจะมาอัดให้เร็วกว่านี้จะได้พูดถึงบอลไทยด้วยก็ฝากติดตามด้วยครับนี่ผม โชว์ background ว่าเป็น Arctic Monkey ผมอยากไปแต่ผมไม่ได้ไปผมไม่มีตังค์ครับก็เลยอดดูเชื่อเมื่อวาน วันที่เก้ามีนาคมนะ Arctic Monkey มาเมืองไทยก็เดี๋ยวมี Arctic Monkey จะไปฮ่องกงไป โซนเอเชียก็ อยากไปอ่ะแต่ผมไม่มีปัญญาไปนะครับก็ไม่เป็นไรก็ดูโปสเตอร์แทนผมติดตามผมชอบวงนี้ผมเชียร์เออผมผม support วงนี้ตั้งแต่ผมอยู่มัธยมคาบเกี่ยวมหาลัยนะครับก็เลยแบบอินนิดนึงซึ่งได้ยินว่าคนเขารีวิวว่าเล่นเพลงเก่าเยอะก็ oh shit อยากไปมากๆแต่ก็ไม่ได้ไปนะครับไม่เป็นไรครับก็ ไม่เกี่ยวบอลเลยก็พูดไปเฉยๆก็อยากให้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับส่องไกลสตอรี่นะครับฝากกดแชร์ channel ด้วยแล้วก็เอ่อถ้าเกิดท่านใดเพิ่งมาแวะแวะเข้ามาก็ฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ